น้องแพรรี่มีความคิดเห็นนะคะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยฉีดเป็นละอองแล้วก็ฟุ้งดีมากๆเลยค่ะ ค่ะก็คุณพ่อกับคุณแม่ทางบ้านคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ น้องแพรรี่มีความคิดเห็นนะคะว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านที่ต้องการจะฉีดสวนดอกไม้ สวนผลไม้ สวนต้นไม้นะคะ แล้วต้องการเครื่องที่มีขนาดเบาพกพาง่ายค่ะ และในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ขึ้นว่า low นะคะ ให้ถอดส่วนนี้ออกค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็เอาแบตเตอรี่แบตลิเธียมข้างในเนี่ยนะคะ ในส่วนของวิธีการชาร์จนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ แค่นำหัวมาเสียบกับรูนี้ค่ะ แล้วก็ชาร์จกับไฟที่บ้านได้เลยค่ะ ถ้าเกิดชาร์จเต็มแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวบริเวณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดกำลังชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีแดงค่ะ สมมุตินะคะว่าชาร์จเต็มแล้ว เราก็จะทำการประกอบเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านเห็นไหมคะว่าวิธีการประกอบกับวิธีใส่เครื่องตัวนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ จนน้องแพรรี่สามารถทำคนเดียวเลยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ก็ทนทานมากเลยค่ะ น้องแพรรี่ขออนุญาตสาธิตให้คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านดูนะคะ อึบ ก็เหตุผลที่น้องแพรรี่เหยียบนะคะ ก็ไม่ใช่อะไรค่ะ น้องแพรรี่พยายามจะสื่อสารให้คุณพ่อกับคุณแม่ทางบ้านทราบนะคะว่าถ้าเกิดเกิดเหตุบังเอิญนะคะ ทำตกลงมา ก็จะไม่มีคำว่าแตกง่ายแน่นอนค่ะ ในส่วนของเครื่อง SINLEADER แบตเตอรี่ลิเธียม แปด ลิตรตัวนี้นะคะ มีราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่อง ห้า ลิตรนะคะ จะมีราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับวันนี้น้องแพรรี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมอุดหนุนน้องแพรรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ